สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะพามาทำหน่อไม้ส้มนะคะ หรือว่าหน่อไม้ดอง วันนี้เราได้หน่อไม้มานะคะ สองหน่อนะคะ ที่ประมาณเกือบสี่กิโล เราก็จะมาทำเป็นการถนอมอาหารนะคะ ก็คือจะทำหน่อไม้ส้มนะคะ ไว้กิน แบบใส่ขวดนะคะ เราจะมาดูวิธีการทำว่าทำยังไงให้ หน่อไม้อ่อนนิ่มแล้วก็ขาวนะคะ ไม่ให้เราก็จะทำวิธีการทำให้หน่อไม้ขาวไม่ดำนะคะ เราก็ก่อนอื่นเราก็จะมา ปอกเปลือกหน่อไม้ก่อน หน่อไม้เราได้หน่อใหญ่มากเลยนะคะ ที่เอามาฝากจากต่างจังหวัดนะคะ ที่ได้หน่อใหญ่ นี่ถ้าการเราปอกหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ สับนะคะ เราชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เราก็สับตามตามสบายนะคะ หลังจากที่เรา สับหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ แช่น้ำทิ้งไว้สักสองคืนนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมหน่อไม้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือ โดยการโรยลงไปนะคะ บน หน้าหน่อไม้ที่เราน้ำท่วมไม่ถึงนะคะ แค่โรยนะคะ ไม่ต้องคนหรือว่าชงอะไร แค่ตบตบเบาๆบนน้ำนะคะ ให้เกลือละลายลงไปก็พอ สาเหตุที่เราแช่น้ำเกลือทิ้งไว้คือ เราจะแช่ให้น้ำคืนน้ำขมของหน่อไม้ออกมานะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณสองคืน นะคะ แค่แค่เกลือทิ้งไว้นะคะ สองคืนค่ะ ปิดฝาแล้วแช่ทิ้งไว้นะคะ สองคืน แล้วค่อยมาดูขั้นตอนการทำค่ะ จากที่เรา แช่น้ำเกลือไว้ครบสองคืนนะคะ เราก็จะมา คั้นนะคะ เอาออกจากน้ำนะคะ นี่ก็คือน้ำที่เราแช่ไว้น้ำเกลือไว้นะคะ มันก็จะล้างความขมความขืนของหน่อไม้ออก นี่นะคะ แช่น้ำเกลือแล้วก็หน่อไม้เราก็จะอ่อนนิ่มนี่ นี่นะคะแล้วก็ หลังจากที่เราปั้นน้ำออกได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา คั้นกับเกลือนะคะ คั้นไปเลยนะคะ คั้นแรงๆ คั้นเอาน้ำคืนน้ำขมของหน่อไม้ออกนะคะ เพราะว่าที่เราแช่น้ำเกลือไปแล้วมันก็ ลดไปบ้างแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ น้ำของหน่อไม้ตรงนี้เขาจะออกมาเองนะคะ ก็ชิมดูนะคะ ว่าเกลือเราได้ยัง เราจะชิมจน ให้รสชาติออกเค็มนะคะ ถ้าเค็มได้ที่เราเราเอาแตะที่ลิ้นดูก็จะรู้สึกถึงความ แบบ แสบลิ้นนะคะ ของรสชาติเกลือที่เค็มนะคะ ถ้าเราคั้นถึงเกลือนะคะ หน่อไม้ก็จะไม่เปื่อยนะคะ จะเก็บไว้กินได้นาน ถ้าสำหรับใครที่เอาไว้กินนานๆนะคะ เราก็ใส่เกลือให้ถึง แต่ถ้าสมมติใครที่ต้องการกินเร็ว แล้วก็ ไม่ต้องใส่เกลือเยอะมากนะคะ ก็คือ ถ้าเราไม่ใส่เกลือมาก ก็จะเปรี้ยวเร็วนะคะ เนื้อนิ่มนะคะ เราก็กำดูว่า ถ้าเรากำแบบนี้ปุ๊บ แล้วเขาไม่เปื่อยยุ่ยออก ก็แสดงว่าได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นก้อนแบบนี้ หน่อไม้ของเราจะนิ่มนะคะ ไม่แข็งเลย ก็จะเอาบรรจุใส่ เก็บใส่ขวดนะคะ แล้วเราทำ กรอกเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ นี่เราทำกินเองนะคะ ก็ทำไม่เยอะทำไว้กิน เวลาเราจะไปแกงไปทำอาหารนะคะ เราก็จะปาดแค่ครึ่งขวดเนี่ยก็เทไปทำกับข้าวได้เลย กินได้เป็นปีนะคะ หลังจากกรอกหน่อไม้ใส่ขวดแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำเกลือที่เราแช่หน่อไม้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราแช่ไว้ทิ้งไว้สองคืนนะคะ ให้เติมน้ำลงไปในขวดให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ